ฮัลโหลสวัสดีครับผมกับผมจ๊อบครับผมวันนี้จ๊อบมาอยู่กันที่เซิร์ฟเกาหลีกับกิจกรรม Alive ตอนที่ 3 ครับผมก็ถือว่าตอนนี้นะครับเป็นอัปเดตอีกแล้ว แล้วครั้งนี้นะครับขอบอกเลยว่าอาจจะเป็นตอนที่ยาวมากมากฉะนั้นจ๊อบนะฮะก็จะแบ่งออกเป็น 3 ตอนด้วยกัน เพราะว่าตอนหนึ่งเนี่ยเชื่อเลยว่าประมาณสัก 20 นาทีกว่าๆถ้ามาต่อนี่คือคลิปนี้ประมาณชั่วโมงกว่าได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่อยากเห็นด่านใหม่กันลีกใหม่นะครับตรงตัว i ครับขึ้นมาปิ้งนั่นแหละฮะกดเข้าไปดูเลยนะครับเพราะว่า2คลิปใหม่นี้จะยาวประมาณ20 นาทีนะครับผมอ่ะก็คลิปนี้นะครับเราจะมาอธิบายในเรื่องของไอเทมก่อนนะครับเพราะว่าการอัปเดตครั้งเนี้ยค่อนข้างใหญ่เยอะด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของไอเทมใหม่กันก่อนเลยละกันนะครับอ่ะเริ่มตอนแรกเลยครับก็คือสัตว์เลี้ยงประจำเดือนแบบใหม่ครับมาแล้วเรียบร้อยครับหลังจากสัปดาห์ ไม่ใช่สัปดาห์สิเดือนก่อนนะครับเป็นกะลาสีตอนนี้เปลี่ยนใหม่เลยครับเป็นสัตว์เลี้ยงไอดอลนั่นเองครับแต่เป็นไอดอลเด็กนะฮะสังเกตได้นะว่าเห็นกกนเต็มที่เลยนะครับตอนที่มันสะบัดนะครับผม ก็นะครับก็จะแบ่งออกเป็น2ตัวคือ A กับ S แล้ว status ที่บวกนะครับก็จะคล้ายกับกะลาสีแต่ว่ามันจะมาปรับ status นิดนึงแล้วมีการเพิ่มไอเทม2เข้าไปด้วยนะครับผมบอกเลยว่าสัตว์เลี้ยงค่อนข้างเด็ดนะฮะเดี๋ยวเรามาแปลกันนะครับอ่ะอันดับแรกเลยครับก็คือบวกทุกอย่าง1แน่นอนอันนี้การันตีนะครับผม XP 250% ต้านทานไฟฟ้า 20% ต่อมาไอเทม1นะครับบวกไอเทม dash นะครับ dash ยาว 40% นะครับผมเท้าแดงวิ่งแซงปรูดเพิ่มอีก 40% สายลมผู้พิทักษ์อะไรเนี่ยแหละ 30% นะครับผมจากนั้นป้องกันนะครับในเรื่องของอีกกิ้งก่านะครับอีก 30% เอ้ย 50% นะครับผมแล้วก็เพิ่มไอถาดที่มันลอยหัวข้างบนน่ะอีก 30% นะครับผมต่อมานะครับกันเมลอนดำปีอีก 40% นะครับผม dash สำเร็จอีก 10% นะครับผมกดนานกดไวอีก 40% นะครับบอส damage นะครับสร้างความเสียหายกับบอสอีก 30% นะครับหลบเกตอีก 20% นะแล้วจากนั้นก็เพิ่ม EXP ตันอีก 500 นะครับผมบอกเลยว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยดีต่อใจมากนะครับผมเพราะฉะนั้นควรจับจองนะครับส่วน A ก็ลดระดับมานิดนึงนะครับผมก็ไม่ได้บวกทุกอย่างก็เช่นไอ้เมื่อกี้บอกทุกอย่างแต่เนี่ยบวกในเรื่องของอัตราเร่งนะครับแล้วก็อัตราเร็วนะครับ21 ตามลำดับนะ โอเคก็ถือว่าตัวนี้นะครับบวกดีนะควรจับจองเป็นอย่างยิ่งแล้วเหมือนเดิมครับใครดวงไม่ดีก็สุ่มถึง250ตัวตีประมาณของไทยก็800กว่าบาทนะฮะ <laughs> แล้วแต่ดวงไม่ดวงละงานนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูไอเทมต่อไปในสวนสาธารณะกันดีกว่านะครับอ่ะ โอเคครับป่ะเราไปดูที่สวนนะฮะก็เหมือนเดิมครับตอนนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าเนี่ยฮะ มีตู้ใหม่มาอีกแล้วครับตู้นี้ ชึบ มันคือตู้ที่2นั่นเองครับผมก็ต่อจากตู้ที่แล้วนะครับครั้งนี้นะครับก็ item rare นะครับเซตเมดูซ่านะครับผมก็นี่มานะครับเดี๋ยวแปลสถิติไอ้ status ให้อีกรอบหนึ่งนะครับผมไม่ใช่สถิติก็ตัวนี้นะครับบวกในเรื่องของโชค 30% นะครับแรง 2 ควบคุม 1 TR 10% EXP 30% ก็นั้นก็ไว 10% ครับแล้วก็บวก EXP นะครับในกิจกรรมนี้ 20% แล้วก็บวก point ให้อีก 10% ครับผมซึ่ง item นี้ก็อย่างที่บอกนะครับเราสามารถไปพัฒนาเป็น Double S ได้นะครับโดยใช้ item เป็น Dr. Hell นี้เข้าไปผสมนะครับผม คือตัวนี้นะครับเราก็จะ ถ้าเป็น Double S นะก็จะกลายเป็นโชค 60% แรง 2 ควบคุม 2 TR 20% EXP 50% ครับกดนานไว 10% EXP 40% แล้วก็ในโหมดนี้นะแล้วก็ในกิจกรรมนี้ก็บวก point ให้อีกเป็น 15% นะครับผมมันอัปเกรดได้แล้วจากนั้นก็จะมีเซตใหม่นะครับตัวนี้เป็นเซตนักเวทนะครับผมนักเวทไม่รู้ว่ากี่ชุดแล้วนะฮะแต่ว่าที่แน่ๆอันนี้เป็นนักเวทใน Alive ละกันนะฮะโอเคเดี๋ยวจะใส่นักเวทให้ดูนะว่าเป็นยังไงตามนี้เลยฟึบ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 นี่ครับคือชุดนักเวทนะครับผมเห็นปุ๊บนี่รู้สึกว่า สวยนะสวยจริงๆนะเพราะเมียผมเองไง <laughs> เดี๋ยวนะไปออกตัวแรงจังเลยนะครับผม ก็ถือว่าตัวนี้นะครับดีต่อใจแล้วจากนั้นนะครับเราก็จะมีสัตว์เลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงลูกบากนะครับผมก็ลูกบากตัวนี้นะครับก็บวก ดีอยู่นะใครที่ต้องการแบบสาย TR เนี่ย ควรเอาสัตว์เลี้ยงนี้ไปอย่างมากเพราะตัวเนี้ย TR บวก 200% กดนานกดไว 30% เพิ่ม damage บอสอีก 40% เนี่ยดีมากเลยนะครับผมแล้วก็ TR EXP กับ point ในโหมดนี้ก็บวกให้นะครับผมแล้วก็บวกในเรื่องของควบคุมอีก3โอเคนะครับเดี๋ยวจะใส่ลูกเต๋าให้ดูนะครับลูกเต๋าอยู่ตรงนี้ เชิบนะเนี่ยเปลี่ยนหน้าด้วยน่ารักมากครับ โอเคก็นี่นะครับจะเป็นตู้ใหม่นะครับใช้จำนวนเหรียญสุ่มทั้งหมดครึ่งหนึ่งของไอ้ตู้เมื่อกี้15นะครับผมไอ้ตู้ที่แล้ว30นะครับผมโอเค ต่อมาครับอีกอันหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับเรื่องของเทพก็ได้เปลี่ยนไปแล้วเรียบร้อยนะครับมาดูกันว่าเทพเป็นยังไงชึบนี่ครับผมดูเทพเขาครับสวยกว่าเดิมครับเพราะว่าตอนนี้เป็นเทพตัวที่9แล้วมั้งครับ ที่นี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของปีกก่อนนะครับปีกก็จะบอกในความเร็วความเร่ง1นะฮะ EXP 40% นะครับเอ้ย TR 80% นะครับต้านทานไฟฟ้า 25% โชค 50% กดนานกดไว 15% นะครับผมตามนี้เลยชิวๆนะฮะแล้วก็ไอตัวปีกเนี่ยบวก EXP 200% นะครับต่อมานะครับสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยครับโชค 50% นะครับบวก เร็ว1เร่ง2นะครับต่อมาบวกในเรื่องของ EXP 60% TR 140% นะฮะกดนานกดไว 25% นะครับสร้าง damage ให้กับบอสอีก 30% ครับแล้วก็ EXP อีก 150% สัตว์เลี้ยงนี้ก็ถือว่าดีต่อใจเหมือนกันนะก็ใครที่สนใจนะครับสามารถมาสุ่มกันได้เลยราคาเท่าเดิมนะครับผม ก็ถือว่าตอนนี้ครบเป็นตัวที่9แล้วเนาะถ้าเราสังเกตจากตรงนี้ฟึบ นะครับเป็นตัวที่เท่าไหร่วะไม่ใช่9สิ11 ตัวที่ 11 นะ <laughs> โทษทีนะ ก็ตอนนี้ถือว่าเกาหลีก็จะทำตู้เทพเนี่ย อีกเดือนหน้าเนี่ยก็ครบแล้ว 12 ตัวนะครับ แล้วก็จะมี special นะครับผม ไม่ใช่ 9 นะ 11 นะ โทษทีนะ โอเค ก็ถือว่าดีต่อใจมากนะครับ ฉะนั้นใครสนใจนะ มาสุ่มกันได้นะครับผม ราคาเท่าเดิมการันตีถึงความดวงนะ ความมีดวง <laughs> โอเค เดี๋ยวขออธิบายนะครับในเนื้อเรื่องในตอนที่ 3 ก่อนนะครับ ก็แน่นอนครับจัดลีกนะครับผม ก็แน่นอนคือไอ้จัดลีกตอนเนี้ย มันเป็นลีกใหม่แบบใหม่หมดเลย แล้วหลายคนเห็นว่าเฮ้ยไอ้นี่สัญลักษณ์ที่อีทินมันถืออยู่นี่ สัญลักษณ์อะไรวะ แต่ที่แน่ๆครับในเรื่องก็คือไปชวนชาว TalesRunner เนี่ยอ่านประกาศแล้วมันก็สนใจกับว่าโอกาสกูแล้วอะไรประมาณนี้ และนั่นแหละครับเลยเกิดลีกใหม่ขึ้นมา มันคือลีก Rainbow นะครับผมมาแล้วนี่ครับผมอ่ะเดี๋ยวหลายคนงงว่าลีก Rainbow คืออะไรนะฮะ คลิปต่อไปครับมีความยาวประมาณ 20 นาทีพอจ๊อบไปเล่นลีกนะครับผมจริงๆจ๊อบอัดก่อนด้วยแหละนะครับจ๊อบ run ตั้งแต่ว่าตอนที่จ๊อบยังลีกสีแดง ตอนเนี้ยจ๊อบลีกสีทอง2ดาว มันเล่นยังไง ระบบมันเป็นยังไง ถ้าอยากดูกดข้างบนเลยครับตรงไอครับ ไปดูคลิปลีกได้เลยนะฮะความยาวๆมากนะครับผม โอเค ก็นี่นะครับคือทั้งหมดที่อัปเดตนะครับ แล้วอีกลีกนะมันจะมีตัวหนึ่งนะครับเป็นด่านใหม่นะครับ รู้สึกว่ามันจะเป็นด่านพับพันนะครับผมไปก๊อปเกม Gmod มา <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะก็คือไปเอาแนวเกมเขามานะครับผม ก็ตัวนี้บอกเลยว่ามันเหมือนกันครับ มันมากแล้วเป็นด่านที่ยาวมากด้วยคือด่านหนึ่งประมาณสัก10 นาทีนะครับผมก็ไปดูกันได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวไอเทมทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าด่านลีกแล้วก็ด่านใหม่เป็นยังไงบ้าง โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า แล้วก็อย่าลืมมีโฮเมียจ็อบครับ สวัสดีครับ